สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iTYz Gamerz นะครับอยู่กับผมในเกม RoV กันอีกเช่นเคยเลยนะครับวันนี้นะครับเราจะไปเล่นฮีโร่ที่มีชื่อว่า
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
ishar กันนะครับในตำแหน่ง mage นะครับ
ได้ยันว่างอ่ะ
ไปดูกันว่าตอนนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไปดูกันเลย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เดี๋ยวพี่แบกเอง
มาวันนี้เรามาเล่นฮีโร่ที่เขาหาว่าโกงกันนะครับนั่นคือตัวของ ishar นะครับที่โกงก็คือตัวของเพอร์บอลนะครับมันตีไวมากๆนี่ดูนะและแรงด้วย แล้ว มาทำอะไรเลนกลางกันเนี่ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้ยแจก80แน่เลย โอ้ยไม่ตายดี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  โอ้ยเกือบแล้วเกือบแจก80โอ้ยตัวอะไรอ่ะ วอข่าบอ ก็คือแบนลิโป้ได้วอข่าวมาแทนเฮ้ยแต่ถึง ก็ลองดู ถึงจะ nerf เนี่ยไม่รู้ nerf จริงหรือเปล่า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มาดิ โอ้โหไกลจังวะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เออ โอ้ย เกือบกลับบ้านก่อนนะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตายไหมล่ะต้องตายนะเออ
พุ่มไม้ด้วย ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ฝั่งนู้นตัวที่จะหนีจากเราได้นี่มีตัวอะไรบ้างไหม เหมือนจะไม่มีเลย มีวอลคาบเวอ๋อมีเวเรสกับซีเนียล ที่หนีจากอันติเอาได้ แต่เนี่ยหนีไม่ได้นะจ๊ะ ถ้าไม่มีอันติถ้าไม่มีฟิกเกอร์
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไหนกันมาเร็ว โอ้
An enemy has been defeated.
ดีมากป้อมศัตรูเลย
Enemy ultimate. An ally has been defeated.
ถอย
อย่านะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี โจมตี โวคา
แตกแล้วมั้ง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอา
Your tower has been destroyed.
ได้นะ
I have to find my own answers. Have some mushrooms. Don't eat too much.
ได้เลยนันตยา
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อย่าทำท่าให้มันมาก
ช่วยดู คาเฟนี่
อ๋อ มีฟิกเกอร์
โจมตี ซีเนียร์
ไปไหนเนี่ย
Don't eat too much.
Enemy onslaught.
เอาไม่โดน
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
เอ อ โดนอยู่แล้ว
Maybe this is my
ตัดเลือดนะครับฝั่งนู้นมีเวเรสนะ แล้วมีวอลขาดไปแหละ ตีเนียวอีก อ่ะ ล็อก ล็อก ตีป้อมโลก
Your team has destroyed a
ตีไวมาก นี่ mage หรือ carry
Have some mushrooms.
บอกไว้ตีหมดไม่สนลูกใครตอนเนี้ย
The grown-ups live in such a complicated world.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
Dragon has been defeated.
Enemy double kill.
นี่ลิงเขาจะทำอะไรบ้างหรือยังเนี่ย ถาม
Enemy bloodbath.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี รวบตัว
Power.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower. Enemy dominating. Shut down.
Dragon and Slayer have
ไป
Own answers.
เพิ่งเห็นสกอร์ลิง 0-4-0 โอ้ย
An ally has been defeated.
เห็นแล้วจะบ้า
Dark Slayer has been defeated. ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An ally has been defeated.
Mushrooms.
ถอย Holy Dragon has been defeated.
กลับมาลูก
Your tower has been destroyed.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ขังมัน
Defeated an enemy. Your tower has been destroyed.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. Enemy Ultimate. Shut down.
จะเข้าไปทำอะไร
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
รอก่อน skill ยังไม่พร้อม
ห่างป่านะครับ
An ally has been defeated.
มีตังเราก็ตามนะ มันจะห้าวกันอีก อาร์กติกออฟก่อนนะครับ เอาไว้กันบางตัวนะ แต่ยานี่แหละ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เจ๋งแจ๋ว
กลับบ้าน เอา
Dark Slayer ยังไม่เกิด
ทางป่าก่อนนะครับ
เคลียร์เลนก่อน
Your team has destroyed a tower. Ultimate. Double kill.
ไปเลยครับ อ่ะตีตีตีลูก จัดไป อย่าเวนิสอย่าโดดมาพอ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ไปครับไปครับ อย่าไถมาสิโว้ย
You have defeated an enemy. Bloodbath. Double kill.
ไถมาทำไมเนี่ย
Nice assisting.
Holy of Holy ไปเลยนะครับ
Your team has destroyed a tower.
โอเค ยิงป้อม
Enemy has been defeated.
ชนะแล้ว เย่ ใจหายใจคว่ำมากนะทุกคน
Victory!
มันยังโกงมากเลยนะทุกคน แล้วก็พออัพแพทใหม่มาก็ไม่ได้แก้บั๊กนะ เป็นตัวที่น่ารำคาญตัวหนึ่งเลยนะครับ เราได้ MVP สกอร์ในตานี้นะครับ ได้ทั้งหมด 13.1 นะครับ ค่า 5 ตาย 2 แล้วก็ แอสซิสต์ 17 นะครับ โดยเราได้รับสัญลักษณ์ทำ damage มากที่สุดในเกม แล้วก็ช่วยเหลือมากที่สุดในเกมมาด้วยนะครับ โดยเราทำ damage ไปประมาณ 138,000 นะครับ 38% รับ damage มา 59,000 นะครับ 19.7% แล้วก็ teamfight ทั้งหมด 91.7% นะครับ โอ้ สูงมากเลยนะครับ ต่อไปเราไปดูไอเทมในตัวเกมกันนะครับ ไอเทมในตัวเกมเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในตานี้เนี่ยไอเทมชิ้นสำคัญนะครับ นั่นก็คือตัวของตัดเลือดนะครับ เพราะมีตัวรีเลือดอยู่ฝั่งนู้นด้วยนะครับ แล้วเราจะออกมาเป็นตัวของไอเทมที่มีทั้งค่าพลังชีวิตแล้วก็ค่าเกราะนะครับ อย่างเช่น Burst Agony กับตัดเลือดนะครับ แล้วก็เสริมกับตัวของ Arctic Orb ด้วยนะครับ ชิ้นสุดท้ายเป็น Holy of Holy เพื่อ เพิ่มความแรงให้กับ skill เลยนะครับ ของที่เราออกเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับตานี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สนุกกันไหมเอ่ย ถ้าชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ รวมไปถึงกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งให้กับช่อง iTYz Gamerz ด้วยนะครับ ทั้งทาง YouTube และทาง Facebook เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะครับ ถ้าอยากให้เราเล่นตัวไหนให้ดู หรืออยากให้เรารีวิว skin ของตัวไหน หรืออยากพูดคุยกับเราเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เช่นกันนะครับ ไว้ผมเนี่ยจะกลับมาตอบคอมเมนต์ของทุกคนในช่องเลยนะครับ และก็จะทำคลิปสนุกๆให้ทุกคนดูอย่างเช่นเคยเลยครับ ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้านะครับ บ๊ายบาย